ผู้สมัคร อบต.หรือผู้สมัคร เทศบาล จะสมัคร ข้ามเขตได้หรือไม่ ประเด็นสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้ก็จะมาไขประเด็นข้อสงสัยว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งนั้นสามารถที่จะยื่นใบสมัครนอกเขตของตัวเองที่มีภูมิลำเนาได้หรือไม่นะครับในประเด็นนี้เรามาดูที่ข้อกฎหมายก่อนนะครับข้อกฎหมายมาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บสาม เขียนไว้ว่า ผู้ที่จะมีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งคือมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สมัครรับเลือกตั้งในวันสมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกัน ไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง หมายความว่าอย่างไงครับ หมายความว่าผู้ที่จะมีสิทธิ์สมัครนั้นอันดับแรกคือต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น แล้วก็มีชื่ออยู่ติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปี เน้นนะครับว่าไม่น้อยกว่าหนึ่งปีในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น นั่นก็แสดงว่านะครับ ขอให้มีชื่อนะครับในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในทะเบียนบ้าน การสมัครนั้น คำถามว่าแล้วจะสมัครผมอยู่หมู่ที่หนึ่งสมมติว่าสมัครอบต.นะครับผมอยู่หมู่ที่หนึ่ง ผมอยากจะไปสมัครหมู่ที่สองได้ไหม คำตอบก็คือว่าสมัครได้ครับ สมัครได้เพราะว่า กฎหมายใช้คำว่ามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น ไม่ได้บอกว่า มีชื่ออยู่ในเขตเลือกตั้งนั้น เห็นไหมครับ ฉะนั้นท่านใดที่คิดว่าไปสมัครข้ามเขตที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านอยู่ ก็สามารถกระทำได้ นะครับซึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลหรือผู้สมัครสมาชิกสภา อบต.หรือประเภทอื่นก็ทำนองเดียวกัน นี่คือคำตอบสุดท้าย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ